ระหว่างบิตคอยน์กับหุ้นช่วงนี้ให้ความสำคัญกับอะไรมากกว่ากันคะ
ที่จริงตอนนี้ให้ความสำคัญกับหุ้นนะครับเพราะว่าผมเพิ่งซื้อหุ้นไปค่อนข้างเยอะเลยก็เลยโฟกัสในฝั่งหุ้นค่อนข้างเยอะตอนนี้ครับ
แล้วระหว่างหุ้นไทยกับหุ้นนอก
หุ้นไทยกับหุ้นนอกตอนนี้หุ้นไทยดูน่าสนใจกว่าเพราะว่ามันมีการ discount ลงมาค่อนข้างเยอะครับ
บิตคอยน์ตอนนี้ค่ะมันถึงจุดที่แบบสูงพอสมควรแล้วระหว่างซื้อเพิ่มถือไว้คงเดิมขายออก
ที่จริงตอนนี้ผมก็ซื้อ Bitcoin ตลอดนะครับซื้อทุกวันเลยแต่พอร์ตที่เรามีการเทรดสั้นระยะสั้นเราก็แบ่งไว้ด้วยอาจจะเป็นแบบการเทรดในขาลงใช้สัญญามาช่วยอะไรเงี้ยครับเพราะว่ามันขึ้นมาค่อนข้างเยอะละ
ทำงานหนักเพื่อเงินหรือว่าให้เงินทำงาน
ผมเองให้เงินทำงานครับตอนช่วงที่เราเด็กๆก็คือทำงานเพื่อเงินก่อนหา cash flow มาก่อนหลังจากที่เราเริ่มมีเครื่องจักรในการผลิตเงินแล้วเราก็ให้เงินทำงาน สวัสดีครับผมก๊อฟนะครับชื่อจริงชื่อธนวินเกิดกัลยาถากรนะครับอายุ33นะครับตอนนี้ก็ทำธุรกิจนะครับทางด้านสื่อมีเดียเนาะก็คือลองทุนนั่นเองเราก็จะมีช่องทางในฝั่งของ Facebook นะครับ YouTube Instagram ต่างๆที่จะให้ knowledge เกี่ยวกับเรื่องการลงทุนกับเพื่อนๆนะครับแล้วก็มีธุรกิจทางฝั่งของอสังหาแล้วก็ part อื่นๆด้วยครับ ที่จริงตอนแรกเนี่ยผม fail เนาะจากการลงทุนมาก่อนครับตอนช่วงแรกเลยก็คือเราเอาเงินของคุณแม่นะครับมาลงทุนซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราก็ไม่มีความรู้เลยเกี่ยวกับเรื่องการลงทุนก็เอาเงินเข้ามาประมาณ2ล้านเนาะตอนนั้นขอเงินคุณแม่มา <laughs> ตอนนั้นอายุประมาณแบบรู้สึกว่าม.4 อะไรเงี้ยปวชปี1อะไรครับพอลงทุนตอนช่วงนั้นเนี่ย fail เพราะว่าเราไปซื้อ asset หรือว่าซื้อหุ้นน่ะในตลาดหุ้นไทยนี่แหละก็คือมัน drop ลงมาค่อนข้างเยอะมากแล้วก็เราก็ไม่รู้ว่าเราจะทำยังไงดีเพราะว่าเราไม่มี knowledge เลยเรื่องการบริหารเงินก็ไม่มีเลยเรื่องการสกรีนหุ้นก็ไม่มีเรื่อง mindset ในการลงทุนก็ไม่มีนะครับเงินมันหายไปประมาณ 80% ได้ผมก็เบื่อไปประมาณแบบปีกว่าเลยถ้าเกิดเพื่อนๆมาชวนเรื่องการลงทุนมาพูดคุยถึงการลงทุนเนี่ยเราไม่อยากเข้าไปคุยกับเพื่อนในกลุ่มนี้เลยอะไรเงี้ยครับเรียกว่าขยาดไปเลยแล้วกันเพราะว่าหุ้นไทยตอนนั้นค่อนข้าง peak เลยครับคือขึ้นไปค่อนข้างเยอะเนาะแบบสมมติถ้าเราเลือกที่จะลงทุนหุ้นไทยสักตัวนึงอ่ะกำไรแน่นอนอะไรเงี้ยก็จะมีการ present แบบเนี้ยช่วงนั้นก็ฟังกูรูนักวิเคราะห์อะไรเงี้ยแหละแล้วก็เข้าไปลงทุนเพราะว่าคิดว่าถ้าเกิดสมมุติเราอยากที่จะหาเงินได้ตั้งแต่ช่วงวัยรุ่นอย่างเงี้ยถ้าเกิดสมมติเรา18 16เงี้ยเราหาเงินแบบ2ล้าน3ล้านได้ถือว่าเยอะมากๆแล้วรู้สึกว่ามันน่าจะง่ายอ่ะก็ฟังเขามาแล้วก็ไปคุยคุณแม่พอดีบังเอิญคุณแม่เนี่ยทำงานทางด้านฝั่งของโบรกเกอร์ใน banking อยู่แล้วมีความรู้เรื่องการลงทุนประมาณนึงเขาก็เลยอยากให้เราลองดูอะไรเงี้ยครับเขาก็ขายทองเนาะที่เขาเก็บมาเนี่ย เป็นเงินสดแล้วเราก็เอาเงินสดไปซื้อหุ้นสรุปหุ้นเนี่ยติดดอยเลยครับเพราะว่ามันร่วงลงมาเรื่อยๆแล้วเราก็มีความหวังกับหุ้นตัวนั้นตลอดทางเลยจนมันขาดทุนประมาณ 80% ได้ซึ่งถือว่าเป็นเม็ดเงินก้อนแรกนะที่เป็นความเสียหายที่ค่อนข้างใหญ่ประมาณนึงสำหรับเด็กอายุแบบ16อะไรเงี้ย17ตอนช่วงนั้นครับตอนนั้นเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเราหยุดการลงทุนไปเลยประมาณปีกว่านะครับแล้วก็เริ่มศึกษาหาความรู้เริ่มกลับมามองว่าเฮ้ยถ้าเกิดสมมติเราจะทำให้เงินมัน scale up กลับขึ้นมาได้เนี่ยใน part ของ Active Income อย่างเดียวไม่เพียงพอแน่นอนเพราะว่าเวลาเรามีจำกัดใช่ไหมครับวันหนึ่งเรามี24ชั่วโมง เราต้องนอน 8 ชั่วโมง เราเหลือแค่กี่ชั่วโมงที่จะทำงานแล้วก็หาเงินได้ แล้วถ้าเรามีช่องทางการหาเงินแค่ช่องทางเดียวอ่ะมันโตช้าแล้วมันก็ไม่สามารถที่จะหาเงินก้อนนั้นคืนคุณแม่ได้แน่นอนเลยครับเราก็เลยหาความรู้ก่อนเพราะเรารู้ว่าสิ่งที่เราผิดพลาดตอนแรกเลยคือเราไม่มีความรู้เลย ก็เก็บเงินก่อนผมเก็บเงินเพราะว่าผมก็ทำงานฟรีแลนซ์อะไรเงี้ยแล้วก็เป็นพิธีกร ทำงาน staff นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยหลาย ๆ อย่างครับก็เก็บเงินมาเป็นก้อนใช่ไหมครับแล้วก็เริ่มไปลงคลาสเรียนก่อนเพื่อหาความรู้เลยครับแล้วก็เริ่มรู้ว่าองค์ประกอบที่เราจำเป็นต้องเริ่มสตาร์ทเนี่ยมีอยู่ 3 เรื่องด้วยกัน คือเรื่องของการบริหารเงิน เรื่องของ mindset แล้วก็เรื่องของเทคนิคในการเทรดในการลงทุน สมมุติเขาบอกว่าเฮ้ยดูเทรนด์ต้องตัดเป็นค่าเส้นค่าเฉลี่ยตัดกันอะไรเงี้ยเราก็ไปหาความรู้พวกนี้ไปเรียนมาเพิ่มเติม แล้วก็เริ่มกลับเข้ามาในตลาดเพราะคิดว่าถ้าเกิดเราไม่กลับมาหาเงินจากจุดเนี้ยเราก็ต้องทำงานงงๆอะเพื่อหาเม็ดเงินมาอะไรครับเพื่อมาคืนเขาแล้วเงินมันก็ไม่ได้งอกเงยมันไม่ได้ช่วยทำให้เราเติบโตมากขึ้นด้วยอะไรครับก็เลยเริ่มสตาร์ทแล้วก็ตอนนั้นเห็น asset ที่ดูแล้วมีการ discount เกิดขึ้นเนาะก็คือมี Bitcoin แล้วก็มีทองคำ Bitcoin ตอนนั้นเป็นจังหวะที่ดีที่ตลาดมันแตกก่อน มัน drop ลงมาจาก 19,000มั้งลงมาแถวประมาณ 3,000 4,000 เหรียญอะไรเงี้ย6,000เนี่ยแถวโซนนั้นนะครับ แล้วเราก็เลยเริ่มเก็บไปเรื่อยๆ โดยใช้กลยุทธ์ DCA กลยุทธ์ DCA เนี่ยเหมาะสำหรับมือใหม่ เพราะว่า เราเล่นบนความไม่รู้อยู่แล้วเทรดบนความไม่รู้อยู่แล้วเราก็ทยอยในการซื้อไปเรื่อยๆ แล้วมันจะตัดความรู้สึกของเราออกไปด้วย ก็เลยถือได้ยาวนิดนึงครับผมก็เลยเริ่มสตาร์ทตั้งแต่ตอนช่วง Bitcoin 6,000 เหรียญอะไรเงี้ย3,000 เหรียญแล้วก็เก็บมาเรื่อยๆแล้วมันก็ขึ้นมาเรื่อยๆครับ ตอนนั้นเนี่ยผม DCA ตามความถี่เนาะก็คือ DCA มันตามความถี่อยู่ละแต่เราใช้เป็นรายเดือน หรือว่าหลังๆเนี่ยเราพอเริ่มมี income มากขึ้น หรือว่ามีความถี่ของ income ถี่ขึ้นเนี่ยเราก็แบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์เลยครับสมมติเราได้รับเงินมา 10,000 ใช่ไหมครับเรา set up เงื่อนไขไว้ว่าเราจะทำการ DCA Bitcoin 20% ทองคำ 20% 10,000 ตรงเนี้ยเราก็แบ่งเข้าไปทำการซื้อ Bitcoin 2,000 ซื้อทองคำ 2,000 ทุกๆ income เลย สมมติมีเงินเข้ามาปุ๊บผมก็แลกเข้าไปซื้อเลย เก็บเข้าไปเก็บเข้าไปเก็บเข้าไปเรื่อยๆครับทุกวันนี้เรา set up เป็นเรียกว่าเป็นชั่วโมงเลย ผม DCA Bitcoin ทุกๆ 4 ชั่วโมง ตอนเช้า 7 โมงเนี้ยทีนึง แล้วก็ไป 11 โมง ไปบ่าย 3 ไปอะไรครับ DCA ไปเรื่อยๆครับ ที่จริงในเรื่องของการลงทุนเนี่ยมันเป็น part สำคัญของชีวิตนะชีวิตจะดีได้ก็มีพื้นฐานการเงินที่ดีมีพื้นฐานในที่นี้หมายความว่ามีวินัยในการบริหารเงิน แล้วก็สามารถนำเงินที่เราทำการเก็บออมมาได้เนี่ยให้มันงอกเงยได้ อาจจะไม่ต้องเดือดร้อนในเรื่องความลำบากในการร้อนเงิน หรือว่าต้องไปแบบฆ่าไปแกงใครหรืออะไรครับคือมัน basic อะของการที่เราจะมีคุณภาพชีวิตดีคือเรื่องเงิน เรื่องเงินดีเนี่ยเรื่องอื่นมันก็จะดีตามไปด้วย อย่างเช่นความสัมพันธ์ใช่ไหมครับครอบครัวก็จะไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันเพราะเราก็มี cash flow ที่จะดูแล ใน part ต่างๆ ได้ มันก็แก้ปัญหาได้ครับผมว่าเรื่องเงินสำคัญมาก นักลงทุนส่วนใหญ่จะเจอปัญหาตรงนี้ ส่วนตัวเองผมก็เจอเหมือนกันนะครับแต่ผมแก้มันด้วยการบริหารเงิน คือถ้าเกิดเรามีการบริหารเงินมาได้ดีก่อนเนี่ยอารมณ์ที่มันจะเกิดขึ้นจากตลาดเนี่ยมันจะลดน้อยลงมาก ความกลัวความโลภเนี่ยในตลาดที่จริงมันคือตัวเดียวกันนะ มันคือความกลัวเหมือนกัน แต่มันคือความกลัวในขาขึ้นกับความกลัวในขาลง ความกลัวในขาลงคือเรากลัวว่าเฮ้ยราคามันจะ drop ลงไปต่อถูกไหมครับ แต่ความกลัวในขาขึ้นมันคือความโลภก็คือเรากลัวว่าเราจะไม่รวยถ้าคนนู้นคนนี้ เราต้องรีบเข้า หรือว่าภาษาที่เขาเรียกกันว่า FOMO อะไรเงี้ย กลัวตกรถเลยครับ สิ่งที่เราควรจะต้องบริหารก่อนเลยคือการบริหารเงิน บริหารหน้าตักก่อนนะครับว่าเฮ้ย asset นี้เราเล่นแบบนี้นะแล้วเล่นในระดับเลเวลระดับไหนบ้าง มันจะทำให้เราลดอารมณ์ในเรื่องของความกลัวแล้วก็ความโลภ ได้ดีเลย แล้วก็ทำให้ performance การเทรดการลงทุนเราดีขึ้นเยอะมาก ที่จริงเนี่ยนักลงทุนที่เป็นมือใหม่เนาะผมอยากจะฝากเรื่องความอดทนก่อน บางคนเข้ามามองแค่ภาพระยะสั้นมากเกินนะครับแล้วพอมองภาพระยะสั้นเนี่ยเรามีความคาดหวังมาก พอผิดหวังปุ๊บสิ่งที่นักลงทุนมือใหม่จะเจอเลยคือการออกจากตลาดไปดังนั้นเนี่ยเราจะทำยังไงก็ได้ให้ความอดทนหรือว่าระยะในการวิ่งของเรามันยาวขึ้นนะครับอาจจะแก้ปัญหาด้วยเรื่องของการบริหารเงินก่อน ถ้าสมมุติเราแพ้เราอาจจะแพ้ได้ 10 ทีไหมถ้าเกิดเรามีความรู้ที่แบบโอเคอยู่ในเกรด B ถึง B บวกเนี่ยโอกาสการแพ้ 10 ทีติดๆกันอาจจะมีน้อยลงนึกออกใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยระยะการวิ่งเราจะยาวขึ้นนะครับแต่เด็กส่วนใหญ่หรือว่านักลงทุนมือใหม่เข้ามาเนี่ยหวังที่จะรวยเร็วเป็นเรื่องแรกเลยผมเองผมเข้ามาตอนแรกผมว่าอยากรวยเร็วเหมือนกันคือเราอาจจะมองภาพให้มันกว้างขึ้น แล้วก็มองในภาพของ worst case scenario ที่เราจะเจอในการลงทุนด้วย มันจะทำให้เรามีความระมัดระวัง แล้วก็บวกกับความอดทนทำให้เราสามารถวิ่งในภาพระยะยาวได้ดีขึ้น บริหารเงินส่วนตัวให้ดีก่อน อย่างผมเองเนี่ยเรียกว่า secret แล้วกันผมบริหารเงินส่วนตัวให้ stable ก่อน แล้วก็ค่อยเริ่มก้าวกระโดดเข้ามาลงทุน เด็กรุ่นใหม่บางคนอยากรีบเกินไป รีบที่จะโอเคอยากได้เงิน อยากรวย มองว่าโอกาสตรงนี้เป็นโอกาสสุดท้ายแล้วอะไรเงี้ยครับอย่าไปมองแบบนั้น คือจริงๆเนี่ยโอกาสมันหมุนเวียน rotate ไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้เรามองว่าเฮ้ย asset ที่น่าลงทุนอาจจะเป็นหนึ่งอันเป็น asset A แต่อีกประมาณ 3 ปี 3 เดือน มันก็มี asset ใหม่ที่เราสามารถเข้าไปลงทุนได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปมองว่าเราตกรถแล้วนะขบวนนี้ไม่ทัน ไม่ได้แล้วนะต้องรีบไปกู้เงินนู่นนั่นมาความเสียหายมันจะเกิดขึ้นจากตรงนี้ พยายามมองถึง worst case ที่มันจะเกิดขึ้นด้วย แล้วก็บริหารหน้าตักให้ดีนะครับอย่างผมเนี่ยก็พยายามบริหารหน้าตักก่อนตัวเองที่ต้องใช้ แล้วพอเวลาสมมุติเราไปลงทุนใน asset หนึ่งเราไม่ต้องรีบไง เราไม่ต้องรีบที่จะขายมันออกมา เพราะว่าเราร้อนเงินใช่ไหมครับเราต้องแบบที่ต้องไปใช้จ่ายแม่ป่วย คนนู้นคนนี้ไม่สบายอะไรเงี้ยเราต้องรีบขายมันออกมา ทั้งที่มันยังเป็นเรียกว่าเป็นลูกไก่ที่มันกำลังฟักตัว เราก็ต้อง take time มัน เราต้องปล่อยมัน run ไปก่อนเงี้ยแต่เราต้องไม่รีบฆ่ามันออกมา เพราะว่าเราร้อนเงินดังนั้นเนี่ยกลับมาที่ตัวเอง secret ก็คือบริหารเงินตัวเองให้ดีก่อนให้มัน healthy ก่อน income outcome ส่วนเหลือเอามาลงทุน แล้วเราจะรู้สึกว่าไม่เดือดร้อนกับมัน